กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับผม วันนี้หลวงปู่ได้ปล่อยอักขระลายเส้นนะครับผม วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม เป็นวันโชคลาภเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับผม ช่วงนี้เราก็รอปู่สักแป๊บนะครับ ท่านเดี๋ยวท่านก็ลงมานะครับ เราจะไปรับชมตัวเลขของท่านนะครับ วัดสว่างธรรมบันดาลอยู่ที่บ้านยางงาม ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดอุจังหวัดสกลนครนะครับผม เกือบจะอุดรธานีแล้ว จังหวัดสกลนครนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจที่จะมาร่วมทำบุญกับปู่ก็เชิญได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ปู่ยังไม่รับแขกอยู่นะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะ อ้าวเดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังจากปู่ท่านเลยนะครับ
ไปกินหน้าไปเลยออมหางน้อย เออทำกับมันแห้งย่ำออกไป
กราบนมัสการครับ
อืมเอาเจริญพร
ครับ สาธุครับ
ขอเจริญสุขเจริญพรต้องโอปอพารวย
ครับ
อาที่ได้มาถ่ายทำในมื้อนี้วันนี้ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีช่อง YouTube ได้มาเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้แก่ เอฟ ซี หรือว่าผู้ที่ได้ยินได้ฟังในมื้อนี้วันนี้สำหรับโชคลาภก็ขอให้ญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ให้มีโชคมีลาภให้มั่งให้มีให้ดีให้ได้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่ย่าทาเสด็จนาคราชเหล่านาคีนาโคนาคะนาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลโปรดจงได้อภิบาลประทานพรให้แอดมินและ เอฟ ซี ผู้ที่มาถ่ายทำเป็นสื่อกลางสะพานบุญในมื้อนี้วันนี้มีแต่โชคแต่ชัยให้มั่งให้มีให้ดีให้ได้ฐานดูๆเนี่ยมันสิเห็นเป็นตนเป็นโตเลยญาติโยมบางหนึ่งเพิ่นก็ได้อยู่ ขนาดอาตให้อาตมาให้ถือบือดึกเพิ่นก็ได้นะรู้เองฝันเองเห็นเองได้เองอะนะ ที่มีแนวมาบอกโลดถ้าคนจะมีโชคมีลาภจะเป็นความรู้สึกดีๆเข้าใจไหม พอถึงวันนั้นจะเป็นความรู้สึกดีๆเป็นอารมณ์ดีหมายถึงว่ารับพลังดีเข้าใจไหม
ค่ะ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่แน่ไม่นอนดอกท่านทั้งหลายไม่ใช่ว่าอาตมารู้ไม่ใช่ว่าอาตมาเห็นไม่ใช่ว่าอาตมาเป็นผู้วิเศษ อาตมาเป็นปุถุชนเป็นพระปุถุชนคนธรรมดา ไม่รู้ไม่เห็นแต่ว่าให้กำลังใจญาติโยมเฉยๆดอกให้พินิจพิจารณาเอา ให้มันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีไว้เก็บเล็กผสมหน่อยไว้ อย่าได้ถิ่มเป็นเด็ดขาดบุญกุศลที่รักษาเฮา ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สิรักษาเฮาให้มีโชคมีชัยญาติโยมบางคนเพิ่นปฏิบัติตามอาตมาเว้าเพิ่นนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาเพิ่นก็ฝันเห็นว่ารถเพิ่นถอยไปตามต้นไม้ป้ายทะเบียนก็ออกอีหลีตรงๆเลย ขนาดบ่มีเงินบ่มีคำนี่สิได้ใช้เงินใช้คำหลายๆเหนียวนั่นน่ะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็มาให้จังซั่นจ้ะ เทพเทวาเพิ่นก็มาให้จังซั่นล่ะอืมเพราะฉะนั้นอยากสิฝากบอกไว้แล้วก็อนุญาตให้ถ่ายหน้าตาได้เด้อ อืมบ่เป็นหยังให้ถ่ายหน้าตาได้ <coughs> สำหรับมาถ่ายอาตมาแต่ว่าไปถ่ายทางอื่นก็แล้วแต่ที่พิจารณาให้เฮาเฮ็ดตามกฎระเบียบของเพิ่นล่ะแต่ว่ากฎระเบียบตรงนี้ก็คือถ่ายได้อนุญาตบาดคำบ่เป็นหยังบ่ว่าหยังเด้อ อ่าสุดท้ายนี้ได้ถวายอันนั้นอาตมาเนาะอาตมาก็สิให้พรญาติโยมมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัยมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุ